สวัสดีเหล่ากูรูทางการเงินที่เจ๋งและนุ่มฟูที่สุด อสังหาริมทรัพย์มีบทบาทสำคัญในตลาดใช่ไหม การเป็นเจ้าของบริเวณส่วนตัวของตัวเองนั้นรู้สึกยอดเยี่ยมมาก แต่กระบวนการซื้อขายบ้านทำงานยังไงล่ะ และทำไมถึงเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องเข้าใจ เอาล่ะ เพื่อตอบคำถามนี้ ผมตัดสินใจไปสำรวจผู้ที่น่าจะรู้เรื่องอสังหาริมทรัพย์อยู่ สองสาม อย่าง ใช่แล้ว ผมกำลังพูดถึงเหล่าคนดัง ลองมาติดตามและดูสิว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เจซีและ
Jay-Z and Beyonce bought a two hundred million dollar
บียอนเซ่ซื้อบ้าน สองร้อยล้านดอลลาร์ในแคลิฟอร์เนีย ใช่แล้วในมาริ
house in California,
Yeah.
บูมีคนบอกว่า
in Malibu.
พวกเขาจ่าย
They're saying they paid all cash for it too.
เงินสดทั้งหมดเรื่อง การจ่ายเงินสดเป็นเหมือนกับ
The cash thing is like a,
เอ่อ นั่นไม่ค่อยจะเป็นเรื่อง จริงสักเท่า
that's not exactly like a real thing.
ไหร่แต่พวกคุณจ่าย เงินสดเป็นเงินดาวน์
Well, you can pay cash for your down payment.
บ้านได้ แต่พวกเขาบอ
But they are saying they paid the whole thing cash.
กว่าพวกเขาจ่ายทั้งหมดด้วยเงินสด
What,
สิ่งที่ คนส่วนใหญ่ทำใน
what most people in this circumstance do, and I didn't know this until recently, this was even an option, and this is how like people with high net worth
สถานการณ์นี้และผมไม่รู้ เรื่องนี้จนกระทั่ง เมื่อไม่นานมา นี้ว่านี่เป็น ตัวเลือกหนึ่งและนี่เป็นวิธีที่คนที่มีความมั่งคั่ง
can really have a huge advantage
สูงจะได้เปรียบมาก
in, in, uh, in these types of circumstances.
ในสถานการณ์แบบนี้
You can take a loan
คุณกู้เงินจาก สินทรัพย์ของคุณ
out on your assets,
และใช้เครดิตเงินกู้
use that loan, that line of credit,
นั้นเอ้าใช่
Oh, yeah.
as cash,
ใช้เงินสดซื้ออสังหาริมทรัพย์
buy the property, and then refinance it into a mortgage.
และจาก นั้นก็รีไฟแนนซ์มันให้เป็นสินเชื่อที่อยู่อาศัยดังนั้นคุณก็จะได้เงินทั้งหมด คืนแล้วคุณก็จ่ายชำระเงินกู้นั้น
So you get all your money back.
และตอนนี้คุณมีสินเชื่อที่
So you pay off that loan, and now you have a mortgage,
อยู่อาศัยถูกต้องไหม นี่แหละเป็นวิธีที่คนรวย
right?
หลายคนจ่าย
So that's how a lot of rich people pay all cash for things without actually taking their money out of the stock market.
เงินสดทั้งหมดในการซื้อ สิ่งของโดยไม่จำเป็นจะต้อง ถอนเงินออก จากตลาดหุ้น ดูเหมือนว่าเหล่าดารารู้วิธีไม่เพียงแต่เปล่งประกายบนเวทีเท่านั้น แต่ในตลาดอสังหาริมทรัพย์ด้วย เมื่อพิจารณาจากจำนวนเงินมหาศาลที่เป็นราคาบ้านของพวกเขาดำเนินการด้วยเงินสดอาจไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดหรือปลอดภัยที่สุด แต่ก็มีข้อดีทางการเงินที่ดีจากการจ่ายด้วยเงินสดนะ คุณคิดว่าไง ถ้าคุณกำลังซื้อคฤหาสน์คุณจะเอาเงินมาเป็นปึกหรือเลือกโอนผ่านธนาคาร แชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ได้นะในระหว่างนี้ผมกำลังจะหาคลิปเจ๋งๆเพิ่มเติมให้ทุกคน อย่าพลาดนะ เจอกันคราวหน้า และจำไว้ว่าแฮมสเตอร์คือพลัง หนึ่งเดียวสู่ทั้งปวง ทั้งปวงสู่หนึ่งเดียว